พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าให้ค่อยคิดค่อยแก้ค่อยแก้ค่อยดึงให้ค่อยขุดค่อยขนค่อยค้นค่อยคำ ให้ค่อยทำค่อยสร้างอย่าวางใจให้ค่อยแลนให้ค่อยอดค่อยแงนมันสิได้ตอนค่ำเพิ่นว่าให้ค่อยตักค่อยตอนสิเห็นตอนแกงปลาให้ค่อยวิดค่อยสาอย่าสะเซาว่างไว้ คันมันเป็นตาย่ำให้ทำกินเฝ้าฝังอย่าได้นั่งเขาเมามั่วเว้าแต่บ่ดีเด้อพี่น้องเอ้ย ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาพ่อค้าคหบดีเมธีนักปราชญ์ราษฎรอันเป็นที่เคารพรัก ทุกๆท่านครับมื้อนี้กระผมชุมพรนามบุดดีครับจากร้านชุมพรแทรกเตอร์ บ้านหินลาดตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ขายรถตามสภาพหากินตามกันเยิ่มครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมก็มานำเสนอรถไถคูโบต้านะครับรุ่น L สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะครับซึ่งมีเอกสารครบนะครับพี่น้อง แต่ว่าล้อเล่มประมาณสิบมือนะครับ ทางศูนย์ ภาคกลางนะครับเพิ่นก็สิส่งมาให้ผมนะครับเพิ่นดำเนิน เอกสารทางพุ่นอยู่นะครับ รถคันนี้ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์มีด้านหน้า กับทางหลังนี่ก็แม่นคาดนะครับพี่น้องติดคาด เออคาดก็สิใส่งานจริงได้บ่บุนะครับแต่ว่าก็เอาหางใส่ซื่อดอก เพราะว่ามีหางเนาะพี่น้องเนาะ แขน ตึงแขนยกมีหมดนะครับ ยางหลัง ก็ถือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ นะครับยางหลัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท้ายสวยนะครับไม่แตกไม่หัก รถหัวตะมะฮอดครับพี่น้องมันนี่ขำก่อนเนาะ นะครับ ยางหน้านี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้กับบ่มีหัวซึมนะครับน้ำล้อน้ำหยังกับบ่ซึมนะครับบ่ผุครับพี่น้อง แต่ว่าบริเวณฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงสีบ่งามนะพี่น้องครับ สีเพิ่นสาดมานะครับ เพิ่นสาดสีมาบ่งามปานใด นะครับอย่างอื่นก็ไข่เติบครับพี่น้อง อย่างอื่นก็ไข่อยู่ ครับ <coughs> เครื่องนิ่มๆนะครับ เกียร์ของง่ายปะ คันนี้ไหม บ่มีไอ เครื่องดีครับ เครื่องเกียร์ดี ไฟตาติด นะครับ ล้อหน้าบ่ซึมล้อหลังบ่ซึมนะครับ สิ้นล้อบ่ซึม หางบ่งามพี่น้องครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับโอ้ไฟไฟท้ายก็ติดนะครับ ไฟท้ายก็ติด เครื่องนิ่มๆครับ ไม่สี่พันครับ